นี้กลับมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของแก๊สหัวเราะนั่นเองนะครับหรือลูกโป่งอัดแก๊สไนตรัสออกไซด์คือชื่อของมันเนี่ยนะครับอาจจะเรียกว่าแก๊สหัวเราะแต่ถ้าเกิดว่าเรารับทราบถึงโทษหรือว่าพิษภัยอาจจะหัวเราะไม่ออกเช่นเดียวกันแล้วก็ยังคงเป็นแหล่งเดิมนะครับนั่นก็คือที่ถนนข้าวสารกรุงเทพมหานครแน่นอนว่าย่านดังกล่าวเนี่ยนะครับก็มีนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับที่แวะเวียนไปเที่ยวค่อนข้างเยอะในแต่ละวันหรือว่าแต่ละค่ำคืน
ค่ะ ใช่ อืม
โดยเฉพาะช่วงเย็นช่วงกลางคืนนี้นะครับก็จะมีสถานบันเทิงร้านอาหารต่างๆแล้วก็มีคนเนี่ยลักลอบขายแก๊สหัวเราะดังกล่าวนั่นเองครับที่บอกว่ามันอันตรายก็คือสูงสุดนี้ก็คือถึงขั้นเสียชีวิตได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันเอาไว้ให้ดีนะครับเรื่องนี้ทางตำรวจปคบแล้วก็ปคมนะครับลงพื้นที่ลุยตรวจถนนข้าวสารเพื่อที่จะกวาดล้างนะครับคนที่ลักลอบขายแก๊สหัวเราะให้กับนักท่องเที่ยวนำไปใช้เชิงสันทนาการซึ่งพบผู้ประกอบการได้มีการเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับนั่นก็คือใช้แรงงานข้ามชาติหรือว่าแรงงานต่างด้าวออกหน้าขายแทนแล้วนั่นเองครับ ก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการหรือเจ้าของร้านซึ่งอาจจะเป็นคนไทยเขาก็จะขายเองแต่ว่าหลังๆก็ปรับเปลี่ยนวิธีการนะก็คือให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาขายแทนแล้วนะครับก็คือออกหน้ารับแทนประมาณนั้นคล้ายๆกับเรื่องของการส่งยาเสพติดที่เมื่อวานนี้เรารายงานกันไปคือบางทีเนี่ยก็ใช้คนใบ้ในการเดินยา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
คนใบ้พูดไม่ได้บางทีก็ไม่สามารถที่จะซัดทอดไปถึงนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังได้นั่นเองครับส่วนเรื่องนี้เรื่องของการลักลอบขายแก๊สหัวเราะนะครับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบกปคบ และกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับหรือว่าปคมนำกำลังเข้าไปตรวจสถานบันเทิงร้านอาหารภายในถนนข้าวสารตรวจสอบผู้ลักลอบขายลูกโป่งอัดแก๊สหัวเราะหรือว่าแก๊สไนตรัสออกไซด์นะครับรวมถึงมีกลุ่มแรงงานข้ามชาติหลังจากพบว่าลักลอบขายให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อใช้ในการสูดดมแล้วก็ใช้ในเชิงสันทนาการนั่นเองครับก็คงจะตามชื่อใช่ไหมคุณรันแก๊สหัวเราะสูดดมเข้าไปนะครับก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าอารมณ์ดีขึ้น
ค่ะ
หัวเราะได้แล้วก็อาจจะเกิดอาการเคลิบเคลิ้มแต่ว่ามันก็มีผลข้างเคียงนะครับแล้วก็ผลกระทบกับร่างกายเกิดขึ้นได้นั่นเองครับ โดยเป้าหมายจุดสำคัญนะครับอยู่ที่ร้านสกายเก้าเก้าเก้าตั้งอยู่บริเวณท้ายถนนข้าวสารทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีการลักลอบขายลูกโป่งแก๊สหัวเราะจริงโดยสามารถตรวจยึดของกลางแผ่นป้ายโฆษณาขายแก๊สหัวเราะถุงบรรจุลูกโป่งจำนวนมากรวมถึงกระป๋องแก๊สหัวเราะอีกจำนวนหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่จึงตรวจเอายึดยึดเอาไว้เป็นหลักฐาน ขณะเดียวกันยังได้มีการคุมตัวแรงงานต่างด้าวอีกหลายราย ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบใบอนุญาตว่าเข้ามาในราชอาณาจักรโดยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ น่าจะแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆก็คือแน่นอนลักลอบขายแก๊สหัวเราะ และก็ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการนะครับใช้แรงงานต่างด้าวเข้ามาขาย
ค่ะ
อันนี้ต้องตรวจสอบใบอนุญาตด้วยนั่นเองครับ นี่นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียว ทางด้านของพันตำรวจเอกวีรพงษ์คล้ายทอง ผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคท่านกล่าวนะครับว่าสำหรับสถานที่ตรวจพบว่ามีการลักลอบขายลูกโป่งแก๊สหัวเราะนั้น ยังคงเป็นร้านเดิมๆนะครับที่เคยจับกุมไปแล้วก่อนหน้านี้ ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยพฤติการเนี่ยก็จะลักลอบขายให้กับเยาวชน และก็กลุ่มนักท่องเที่ยว โดยใช้แรงงานต่างด้าวเป็นคนขาย ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนวิธีหรือรูปแบบในการขาย โดยใช้พนักงานที่เป็นแรงงานต่างด้าว มาเป็นคนทำหน้าที่ขายให้กับนักท่องเที่ยวแทน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ร้านได้รับผลกระทบจากการถูกดำเนินคดีครับ โดยผู้ประกอบการเหล่านี้จะอ้างว่าทางร้านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่เป็นการลักลอบขายกันเองของพนักงานต่างด้าว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การกระทำดังกล่าวก็ถือว่ามีความผิด ทางร้านก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ดีนั่นเองครับ ทั้งนี้ขอเตือนภัยฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวตามสถานบันเทิงต่างๆ ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการใช้ลูกโป่งแก๊สหัวเราะโดยเด็ดขาด เนื่องจากหากมีการสูดดมไนตรัสออกไซด์หรือว่า เอ็น ทู โอ เข้าไปนี่นะครับ ในปริมาณมากๆ มันจะทำให้เกิดผลข้างเคียงมีอะไรบ้างอย่างเช่น จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ วิงเวียนศีรษะ ร่างกายไม่สามารถควบคุมระบบการหายใจ
ค่ะ
และก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นั่นเองครับ ปกติแล้วสำหรับตัวไนตรัสออกไซด์เนี่ยเขาจะใช้ในการผ่าตัดหรือว่าทางทันตกรรม เวลาที่ทำฟันนี่นะครับ เพื่อให้เกิดอาการชา แล้วก็เพื่อระงับอาการปวดนั่นเองครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าใช้ผิดประเภทผิดวิธีนะครับ เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบถึงร่างกายถึงขั้นเสียชีวิตได้นั่นเองครับ